นึกไม่ออกจะพูดอะไร <laughs> ไม่ได้ทำนานนึกไม่ออกจะพูดอะไร สวัสดีครับอยู่กับสองศูนย์ห้าขับกินเที่ยว Channel นะครับจุดมุ่งหมายปลายทางอยู่ที่ ไปไหนนะ
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุชัยภูมินะครับ เราจะวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่เก้ามกราคมสองห้าหกห้านะครับ คลิปแรกของปีนี้ นะครับสามสัปดาห์หนึ่งเกือบหนึ่งเดือนครับไม่ได้ทำคลิปลงช่องเลยเราเริ่มต้นกันที่บ้านดอนคนทาตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสองศูนย์สอง มุ่งหน้าจังหวัดชัยภูมินะครับเพื่อไปนมัสการพระธาตุชัยภูมิ นะครับ เราจะขี่ไปตามถนนหมายเลขสองศูนย์สอง นะครับ ไปตัดกับถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเว้นสีแยกลงต้มเราจะตรงเข้าตัวเมืองชัยภูมินะครับ ขี่เข้าไปบริเวณ วงเวียนหอนาฬิกาชัยภูมินะครับตรงไป จนถึง แยก ถนนโนนม่วงนะครับเลี้ยวขวา นะครับเพื่อที่จะขึ้นถนนหมายเลขสองศูนย์ห้าหนึ่งหรือที่เขาจะรู้จักกันในทางแยกไปหนองบัวแดง นะครับจากนั้นเราก็จะขี่ตามเส้นทางสองศูนย์ ห้าหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับผ่าน สี่แยกบ้านช่อละกา นะครับ จากนั้นเราก็ตรงไป นะครับก็จะผ่านทางเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏ ชัยภูมินะครับแล้วก็ขี่ไปเรื่อยครับจนเกือบถึง น้ำตกตาดโตน นะครับเราก็จะออกซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นถนนทางหลวงชนบท หมายเลขสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับก็จะไปตามเส้นทางผ่านบ้านท่าหินโงมนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปที่เขื่อนลำปะทาว ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับที่วัดพระธาตุชัยภูมิเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบวัดกันนะครับเดินเที่ยวเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุกันก่อนพอดีก่อนหน้านี้เคยมาขอพรไว้ว่าถ้าได้งานจะกลับมานมัสการอีกรอบ นะครับก็เลยวันนี้เลยต้องมานะครับ ครับสำหรับ วัดพระธาตุชัยภูมิมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกมาเมื่อก่อนหน้านู้น เปลี่ยนไปเยอะครับ เปลี่ยนเยอะพอสมควรเลย นะครับโดยเฉพาะทางเข้า เมื่อก่อนไม่มีนะครับเอารถขึ้นมาได้ ตรงนี้ขี่รถขึ้นมาได้อยู่จำได้ตอนนี้ไม่ให้เอารถขึ้นมานะครับก็ให้เดินสวยครับสวยตั้งแต่ทางเข้าเลย ก็นุ่งกางเกงขายาวแล้วนะครับ แต่ไม่รู้อะไร ต้องใส่ด้วยเหรอ อ๋ออยากใส่ ก็ครั้งที่แล้วมานะครับ บริเวณนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ รูปปั้นเจ้าพ่อพญาแลก็ยังไม่มีนะครับ ก็จะมีศาลาตรงนี้ นะครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นพระธาตุ นะครับก็สวยงามขึ้นครับสวยงามขึ้น ภาพวาดตรงนี้นะครับก็ จะกล่าวถึงปู่ด้วงย่าดีนะครับไปนะครับใครที่เป็นแฟน การ์ตูนนะครับเล่มละบาทห้าบาทนะครับ เราจะเห็นลายเส้นคุ้นๆตานะครับตรงนี้ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางขึ้นนะครับ ครับและสำหรับพระธาตุชัยภูมินะครับถ้าเกิดเราเดินมาจากฐานข้างล่างนะครับก็จะมีประมาณสามชั้นนะครับ ก็เดินขึ้นมาชั้นที่สองก็จะมี ระเบียงนะครับให้เดินแบบนี้นะครับรอบๆพระธาตุได้นะครับโดยด้านในของระเบียงนะครับ ก็จะมีภาพวาดแบบนี้ นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ ศิลปวัฒนธรรมนะครับรวมถึงการรวบรวมรูปของพระธาตุต่างๆสำคัญในประเทศนะครับรวมถึงในจังหวัดด้วยนะครับ มาไว้ในที่นี้นะครับ ครับและหลังจากที่เราได้นมัสการพระธาตุเสร็จแล้วนะครับ ก็บริเวณด้านข้างนะครับ ด้านทางทิศตะวันตกก็จะมีระเบียงครับและด้านหลังผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขื่อนลำปะทาวนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวของเขื่อนตรงนี้นะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับการมาที่พระธาตุชัยภูมินะครับ ก็วิวทิวทัศน์อย่างที่ได้เห็นไปในคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นะครับ ไม่ได้เอามาก็หอบครับ งานนี้